กลับมาอีกครั้งนะคะในเพจ แม่บักเปอร์หมาขี้ดื้อค่ะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานแต่ว่าก้อยก็ มีทำกับข้าวเนาะเตรียมปิ้งบาร์บีคิวหมูที่ทำไว้เมื่อ2วันก่อนยังไม่ได้ปิ้งกินสักที กลัวมันจะเสียก็เลยต้องรีบปิ้งค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยบอกให้ทราวิส จุดไฟก็โอ้โหใช้เวลานานมาก ดูไอ้คูเปอร์มันก็เลยมาหลบอยู่ในร่มเลยเขาร้อนมากเลย ทำเซ็นเซอร์ปิดพุง สามีสักหน่อยเพราะว่าพุงเริ่มจะนำนมแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะก้อยก็เตรียมตัวไปทำงานทำกับข้าวก่อนไปทำงาน ก็พยายามใช้เวลาร่วมกันกับสามี เพราะว่าช่วงนี้เขาก็เครียดๆเราก็เครียดไปด้วยก็เลยพยายามสรรหาเมนูที่เขาชอบมาทำให้เขากินค่ะ ก็เป็นปิ้งบาร์บีคิวหมูกัน ก็ อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันก็จะไหม้นิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพค่ะ ก็ค่อยๆทำไป วันนี้เจ้าคูเปอร์ก็ออกมานอกบ้านออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าบ้านออกมาแป๊บหนึ่งวิ่งเข้าบ้าน เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก เขาไม่ค่อยชอบอากาศร้อนค่ะ อันนี้ก็กำลังปิ้งอยู่เลย ไฟก็ ข้างๆขวามือร้อนมากเลยจนไหม้เลยค่ะ หมูนะ ไม่ใช่คนที่ไหม้อะ <laughs> ก็ค่อยๆทำไปค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอคลิปที่2เนาะ ก็ ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิด ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ช่วยปรับปรุงด้วย ก็เป็นคนพูดไม่เก่งก็พยายามหาคอนเทนต์ออกมาทำเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ นี่ก็กำลังทาบาร์บีคิวค่ะ เป็นไง น่ากินไหม น่ากินมากเลยเนาะ อร่อยมากอะตอนกินนี่แบบว่าลืมเลยอะ กินจนกินลืมเลยอะว่าแบบว่าโอ้เขาต้องเอาเผื่อเอาไปไว้สำหรับตอนกลางวันก่อนทำงานด้วยอะกินเกือบหมดเลยอะก้อยอะ เคี้ยวนี่แบบว่า กินคำไหนหมูนุ่มมาก เพราะว่าหมักไว้2วันแล้วดูหน้าตาดูการกิน ฟินมาก หิวมาก เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองแล้วอะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเตรียมตัวไปทำงานไง ดูโหย กินตากะตากามากเลยเราเนี่ย ส่วนเจ้าคูเปอร์ก็นั่งอยู่ข้างๆ นั่งอยู่ข้างล่าง รอเป็นเจ้าหน้าที่เก็บกวาดค่ะ เผื่ออาหารตกหล่นนี่เขาก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เก็บกวาดให้กับบ้านเราเป็นเทศบาลค่ะ ไม่มีโอกาสที่ว่าอาหารจะตกอยู่บนพื้น เพราะว่าเขาจะทำความสะอาดให้เราเลยเจ้าหน้าที่คนนี้นะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอของก้อยดูกินดูลีลาการกินของก้อย กินจนลืมเลยอะว่าต้องแบบห่วงสวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ลืมห่วงสวยเลยดูบาร์บีคิวติดปากด้วย ก็ฝากทุกคนติดตามคลิปด้วยนะคะ คลิปต่อๆไปว่าจะมีอะไร ก็เป็นน้องใหม่เนาะเพิ่งจะหัดทำเพจดูมีการแลบลิ้นออกมาด้วยโฮยกินน่าเกลียดมากก้อยอะ ฝากติดตามทุกๆคนด้วยจริงๆ หวังว่าทุกๆคนจะชอบแล้วก็ติดตามคลิปของก้อยนะคะ กับเจ้าคูเปอร์เนาะ การใช้ชีวิตในต่างประเทศรวมไปถึงเราก็ไม่มีอะไรมากส่วนมากก็ไปทำงานกลับมาก็อยู่บ้าน แต่ว่าก็จะพยายามทำคลิปที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวไปก่อนละเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะ